Ragnarok Online ครับเป็นเกมที่อยู่คู่คนไทยมามากกว่า 20 ปี หลายๆคนที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้ก็คงโตมีครอบครัวกันไปหมดแล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า Ragnarok Online เนี่ยเป็นเกมที่สร้างรายได้อย่างมหาศาลแซงหน้าประเทศอย่างเกาหลีและญี่ปุ่นและเซิร์ฟเวอร์ฝั่งอินเตอร์ไปแล้ว แต่เพราะอะไรครับทำไมเกมที่มีอายุมากกว่า 20 ปี ถึงได้รับความนิยมในไทยมากนัก ไม่ว่ามันจะเปิดเปิดปิดปิดมากี่ครั้ง เปลี่ยนผู้ให้บริการมากี่รอบต่อกี่รอบ แถมยังไม่นับเรื่องเซิร์ฟเวอร์เถื่อนที่ระบาดในไทยอย่างหนัก มีหลายเกมครับ มีคู่แข่งหลายเจ้าที่จะพยายามมาแข่งขันด้วย แต่เกมนี้ก็ยังไม่ตายครับ และทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครจะมาชิงบัลลังก์ของตำแหน่งราชาเกม MMORPG ในไทยไปได้เลย วันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปหาคำตอบกัน ว่าทำไมคนไทยถึงชอบ Ragnarok Online กันเกือบทั้งประเทศ Ragnarok Online ครับเปิดให้บริการในไทยวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2545 โดยบริษัทเอเชียซอฟที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์และผู้ให้บริการในไทย ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมือไปอย่างบริษัท Electronic Extreme และในที่สุดครับตอนนี้ลิขสิทธิ์ของเกม Ragnarok Online ก็ตกมาอยู่ในมือของ Gravity Game Tech ตั้งแต่ปี 2563 และยังคงเปิดให้บริการจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 22 ปีครับที่เกมนี้โลดแล่นอยู่ในวงการเกมออนไลน์ในไทย ซึ่งเป็นที่รู้กันดีครับว่าตลาดเกมออนไลน์ในไทยนั้นค่อนข้างเงียบเหงามานานมากๆแล้ว หลังจากการมาของเกมมือถือและเกมแนว First Person Shooting ผู้คนครับเริ่มหันไปสนใจเกมแนวแข่งขันกันมากกว่าที่จะเข้ามาใช้ชีวิตในเกม MMORPG แต่มันก็จะมี Ragnarok Online นี่แหละครับที่อยู่รอดมาตลอด และมีเหล่าสาวกที่เกาะกันอย่างเหนียวแน่นทำให้ไม่ว่ามันจะผ่านมากี่ยุคเกมนี้มันก็เข้าขั้นคลาสสิกและขึ้นหิ้งของคนไทยไปเรียบร้อยแล้ว โดยพื้นฐานแล้วครับเกมนี้มันก็เป็นเพียงแค่เกม MMO ธรรมดา ที่ออกแบบมาโดยหยิบเอาจุดเด่นของหลายๆเกมในยุคนั้นมารวมกัน โดยใช้ฉากหลังของมังฮวาเรื่อง Ragnarok ครับที่วางขายตั้งแต่ปี 1998 จนถึงปี 2001 เนื้อเรื่องในหนังสือการ์ตูนก็จะเป็นการนำเอาตำนานนอร์สมาดัดแปลงใหม่ โดยเอาเข้าจริงครับเนื้อหาในหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันก็เป็นเหมือน world building ของเกมนี้ซะมากกว่า ถ้าเราได้อ่านการ์ตูนเรื่องนี้ มันจะทำให้เราอินและเข้าถึงโลกในเกมได้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเมืองอย่างพอเทล่า พายอน อัลเบอร์ตาและหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกพูดถึงในหนังสือการ์ตูนเนี่ยบางอย่างครับเราก็จะได้มาเห็นกันเต็มๆครั้งแรกตอนที่เราได้เล่นเกมนี้เนี่ยแหละลองนึกดูสิครับว่าถ้าเกิดคุณโตมากับการ์ตูนเรื่องนี้ก่อนที่จะเห็นกลายเป็นเกมออนไลน์เนี่ยมันจะฟินขนาด หนังสือการ์ตูนเรื่อง Ragnarok ครับมันมีเพียงแค่ 10 เล่มเท่านั้น และเนื้อหาทั้งหมดครับก็ได้ถูกเอามาเล่าต่อภายในเกมเลย โดยตัวนักเขียนเองก็ได้เข้าร่วมกับทีม Gravity อย่างเต็มตัว และโลกของ Ragnarok Online ก็ถูกดำเนินมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมาในโลกของวิดีโอเกมจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งเรื่องนี้เอาจริงๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเกมอย่าง World of Warcraft ที่มันเริ่มต้นมาจากเป็นเกม Real Time Strategy มาก่อนทั้ง 3 ภาค ก่อนที่จะมีเกมอย่าง World of Warcraft เกิดมา และในเรื่องทั้งหมดหลังจากนั้นก็ถูกเล่าต่อและดำเนินไปเรื่อยๆในเกมออนไลน์แทน ซึ่งถ้าหากใครที่ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ที่แรก และมาตามเล่นที่หลังแล้วก็ผมบอกเลยว่ามีงงแน่ๆแล้ว Ragnarok Online ครับได้ใช้แนวคิดแบบเดียวกับเกมดังๆในสมัยนั้นมาเป็นต้นแบบไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง RuneScape Ultima Online Lineage EverQuest เกมเหล่านี้ครับได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าทีมพัฒนาใน Gravity นี้ขึ้นมา และหยิบเอาเอกลักษณ์ของลายเส้นการ์ตูน Ragnarok มาผสมผสานกัน ออกมาให้กลายเป็นเกมแนว 3D 2D ถือว่าแปลกใหม่ครับและสวยงามเข้ากับยุคสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี ตัวเกมครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งในเกาหลีเองและทั่วทั้งโลกทำให้มีเกมอื่นๆในฝั่งเอเชียเองก็เริ่มที่อยากจะทำตามบ้าง มีหลายเกมนะครับที่หยิบเอาแนวคิดของ Ragnarok มาต่อยอดและสร้างแนวทางของตัวเองขึ้นมา ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันมีไม่กี่เกมเลยที่ทำแบบนี้ได้ ถ้าหากจะเรียกว่า Ragnarok Online เป็นผลงาน Masterpiece ในตลาดเกม MMORPG ทั่วโลกเลยก็ไม่ผิด เพราะมันคงมีไม่กี่เกมหรอกครับ ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนประเทศอะไร เกมเมอร์ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักเกมนี้ และหลายๆคนก็คงเคยสัมผัสกันมาบ้างไม่มากก็น้อยแหละ คำว่า MMORPG มันย่อมาจาก Massive Multiplayer Online Role Playing หรือก็คือเกมออนไลน์ผู้เล่นจำนวนมากแบบเล่นตามบทบาท เป็นเกม RPG ที่มีผู้เล่นหลายคนเข้ามาอยู่ร่วมกันพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เปรียบเสมือนเป็นโลกขนาดใหญ่ใบหนึ่งที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้เราจะไม่อยู่ในเกมก็ตาม ซึ่งแน่นอนว่าในมุมมองของเราก็จะมองว่าไอ้เกมแนวๆนี้เนี่ยมันคือเกมเก็บเลเวลตี monster ทำ quest ซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกครับที่เราจะมองแบบนั้น เพราะว่า gameplay ของเกมแนวนี้มันก็จะวนๆอยู่กับการตี monster เก็บเลเวลนี่แหละโดยที่เราไม่ได้สนใจเลยครับว่านอกจาก MMO แล้วเนี่ยเกมนี้มันยังเป็นเกม RPG อีกด้วยนะ RPG ครับหรือ Role Playing Game ถ้าจะแปลกันตรงตัวเลยเนี่ยมันคือเกมสวมบทบาทครับคุณอาจจะเป็นใครก็ได้ในโลกใบนี้ คุณอาจจะเป็นอัศวินนักรบขี่มังกร จอมขมังเวท ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปรุงยา นักบวชสาว นักฆ่ารับจ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้ครับมันก็คือ job ภายในเกมนั่นแหละ และเกมอย่าง Ragnarok Online ก็ได้ออกแบบระบบนี้มาได้เป็นอย่างดีเลย ทุกอาชีพครับจะมีจุดเด่นและจุดด้อยของตัวเอง มีเสน่ห์ที่ไม่มีใครเหมือน อย่างเช่น Knight ครับก็จะสามารถขี่เป็ดได้ทำให้วิ่งเร็วกว่าชาวบ้าน Priest เองก็สามารถเปิดประตูวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ หรืออย่างพ่อค้าเองครับก็สามารถเก็บของในรถเข็นได้ และสามารถซื้อของขายของในราคาที่ดีกว่าคนอื่นๆ และยังตีบวกอาวุธสร้างอาวุธเองได้อีกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกม RPG และมันได้ขาดหายไปครับในยุคหลังๆ และนอกจากการตี monster เก็บเลเวลทำ quest หรืออะไรก็ตามแต่ครับเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเกม RPG เนี่ยก็คือการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้เล่น ซึ่งปกติที่เกมแนวเนี้ยมักจะค่อนข้างบังคับให้ผู้เล่นจะต้องเล่นกับคนอื่นๆ เพื่อช่วยกันผ่านด่าน ลงดัน ปราบบอส หรืออะไรก็ตามแต่ที่ต้องใช้คนมากกว่าคนเดียวแน่ๆ โดยใน Ragnarok Online เองเนี่ยก็ทำได้ดีมากในส่วนนี้ จนถึงมีระบบแต่งงานเพื่อมีลูกอะไรแบบนี้กันเลยทีเดียว และระบบสุดท้ายครับอย่าง Guild War ที่ต้องบอกตามตรงเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเกมไหนทำระบบ Guild War ออกมาได้ดีเท่าเกมนี้อีกแล้ว เราสามารถรวมตัวกับเพื่อนๆ บุกแย่งชิงปราสาทประจำเมืองมาเป็นของตัวเองได้ โดยนอกจากของรางวัลจะเป็นป้ายชื่อสัญลักษณ์กิลด์เท่ๆประจำเมืองแล้วเนี่ย มันก็ยังมีไอเทมระดับเทพ และดันส่วนตัวเป็นรางวัลอีกด้วย โดยนี่เป็นเกม MMO เพียงไม่กี่เกมครับที่มีการจัดแข่งขัน Guild War ในระดับโลกเลยนะถ้าหากเราเอาทุกสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมาวางกองไว้รวมกัน ก็จะเห็นเลยครับว่า Ragnarok Online เนี่ยมันคือโลก Metaverse ดีๆเนี่ยแหละ เป็นโลกแฟนตาซีครับที่รวมเอาเหล่านักผจญภัยไปด้วยกัน เป็นแหล่งรวมตัวนัดพบเพื่อนๆในโลกออนไลน์ บางวันเมื่อเข้าเกมไปเนี่ยเราอาจจะอยากแค่นั่งคุยกับเพื่อนๆ พากันไปผจญภัยที่ใหม่ๆ สร้างเพื่อนใหม่ พบปะสังสรรค์กัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันได้เริ่มขาดหายไปในเกม MMO ยุคหลังๆแล้ว ในปัจจุบันครับมีหลายเกมที่เริ่มเน้นไปที่การเล่นคนเดียวมากกว่าเล่นกับเพื่อน บังคับให้ผู้เล่นก้มหน้าก้มตากัน grinding หนักๆ เพื่อเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์และสร้างศัตรูกันมากกว่าที่จะสร้างมิตรภาพ ส่งผลให้โลกนั้นเต็มไปด้วยความ toxic และไม่น่าอยู่อีกต่อไป MMORPG ครับมันไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวเกม แต่มันคือผู้คนครับเหล่าผู้คนนี่แหละครับเป็นตัวตัดสินเลยว่าโลกใบนี้มันจะน่าอยู่และไปรอดไหมทำให้ในยุคหลังๆเนี่ยเราจะเห็น MMO อีกรูปแบบนึงขึ้นมา เรียกว่า Social MMORPG ที่เกมแนวนี้จะมุ่งเน้นไปอย่างระบบปฏิสัมพันธ์และการเล่น PVE มากกว่า PVP โดยในบ้านเราครับก็จะมีเกมอย่าง Domo ที่เคยเปิดให้บริการไป หรือถ้าเป็นในปัจจุบันก็จะมีเกมอย่าง Final Fantasy 14 ครับ จริงๆ แล้วถ้าเกิดเรามองไปอย่างตัวเกมในยุคปัจจุบันนี้ รวมถึงดูแนวทางการพัฒนาของเกมมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมา มันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่า Ragnarok Online เนี่ยเป็นเกม Social MMORPG แบบ 100% เลย ถูกต้องแล้วครับ คุณฟังไม่ผิด แต่ช้าก่อนนะครับ มันจะมีคำว่าแต่ตามมาด้วย ต้องยอมรับกันนะครับว่าพฤติกรรมการเล่นเกมของคนไทยส่วนใหญ่ มีนิสัยชอบเอาชนะ ตามมาเพราะการใช้เงินแก้ปัญหา ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นเครื่องมือที่จะใช้วัดพฤติกรรมการเล่นเกม และสภาพโลกในเกมออนไลน์ของเกมนั้นๆ เกมอย่าง Ragnarok Online ครับเป็นเกมที่ออกแบบให้ผู้เล่นร่วมมือกันจัดการเหล่าศัตรูใน dungeon ต่างๆทำ quest ตามเนื้อเรื่องหลักที่มาเป็น episode มุ่งเน้นไปที่การเล่นแบบ PVE มากกว่า และอุปกรณ์สวมใส่กว่า 90% สามารถหาได้จากการทำ quest ประจำวัน หรือลงดันประจำวันกันในเกมแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรสักอย่าง เท่านี้ก็เพียงพอที่จะสนุกไปกับเกมพร้อมกับเพื่อนๆในกิลด์แล้ว แต่ถึงแบบนั้นแล้วครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะใช้เงินแก้ปัญหาแทนกันมากกว่า เพราะไอเทมเหล่านี้ครับมันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไร เราสามารถนำมาไปขายเป็นเงินในเกมหรือเงินจริงก็ได้ มีผู้เล่นหลายคนครับมองว่าเกมนี้มันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง บางคนครับใช้เวลาฟาร์มออกล่าไอเทม แล้วเอามาขายเป็นเงินจริง ที่มันก็สามารถทำรายได้ได้จริง ๆ ส่งผลครับทำให้ตลาดในเกมมันเริ่มปั่นป่วน ผู้คนครับเลือกที่จะจ่ายมากกว่าที่จะเล่น แบบที่ทีมงานตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ที่แรก และนั่นครับทำให้เกิดความมืดในใจคนเล่นที่มีนิสัยชอบเอาชนะขึ้นมา ทุกวันนี้ครับในเกมเนี่ยเราจะได้เห็นกันบ่อยๆเลย ถ้าหากใครที่ทำ damage ได้ต่ำก็จะถูกเตะออกจากปาร์ตี้ไม่มีใครรับเข้าทีมคำว่าตี้คัดได้ถูกนิยามขึ้น บางคนครับเลือกที่จะเล่นคนเดียวมากกว่าคนอื่นๆ และหลายคนครับถูกฝังหัวไว้ว่าถ้าหากอาชีพนี้ทำ damage ได้น้อย อาชีพนี้ก็ไม่น่าเล่น มันเล่นไม่ได้ ผู้เล่นหลายคนเริ่มชิงดีชิงเด่นกัน ซึ่งวิธีแก้ปัญหานั้นมันก็ง่ายมากๆ แต่คนไทยครับก็เลือกที่จะใช้เงินแก้ปัญหาแทน พฤติกรรม 2 ข้อนี้ครับต้องยอมรับกันตามตรงเลยว่ามันค่อนข้างถูกจิตคนไทยมากๆ แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยตกเป็นทาสการตลาด และผมก็มีความคิดแบบนี้ และกลายเป็นเหยื่อพฤติกรรมของตัวเองไปทั้งอย่างนั้น โดยเราก็ไม่เข้าใจว่าเราจะเสียเงินไปทำไม เราจะลำบากไปเพื่ออะไร ทั้งที่ปลายทางแล้วสุดท้ายทุกคนก็ต้องเวลตันเท่ากัน และได้สัมผัส End Game Content ร่วมกันอยู่ดี และสำหรับคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมคนไทยถึงชอบ Ragnarok Online กันเกือบทั้งประเทศ นั่นเป็นเพราะว่าเกมนี้มันคือธุรกิจครับ มีหลายคนครับเล่นเพื่อความสนุก หลายคนเล่นเพื่อระลึกความหลังของตัวเอง หลายคนเล่นเพื่อหาเงิน หลายคนเล่นเพราะรักเพราะชอบจริงๆ แต่สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันหมดก็คือความโลภครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นประเภทไหน คุณจะยอมรับไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณออกไปล่าบอส MVP เนี่ย คุณเองก็หวังว่าจะให้มีการ์ดตกมาสักทีหนึ่งเพื่อที่จะได้เอาไปขายต่อจริงไหมครับ ตลาดในเกม Ragnarok Online เนี่ยมันคือเม็ดเงินจำนวนมหาศาล มีมูลค่ามากกว่าล้านบาท ถึงแม้ว่าการซื้อขายเงินเซนีในเกมเนี่ยจะเป็นการผิดกฎ แต่ทีมงานก็ทำอะไรไม่ได้ และเลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่งมาตลอดหลายปี มีหลายคนครับมองว่าเกมนี้มันเป็นการลงทุนระยะยาว มีคนยอมจ่ายเพื่อซื้อของระดับแสนบาททั้งตัว เพื่อใช้เอามาฟาร์มเงิน ล่าไอเทม และเอามาขายต่อให้กับผู้เล่นคนอื่นๆ จนกว่าจะคืนทุนของตัวเอง ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดมันเป็นความจริงในวงการ Ragnarok บ้านเราครับ ถ้าหากคุณไม่กระเป๋าหนักพอ หรือถ้าหากคุณไม่พร้อมจ่าย คุณก็อาจจะเล่นเกมนี้ไม่สนุกเลยก็ได้ แต่ถ้าหากคุณควักกระเป๋าตังค์เมื่อไหร่ เม็ดเงินของคุณก็จะเข้าไปอยู่ในนั้น และเป็นการเพิ่ม demand supply เข้าไปอีก แล้วแบบนี้จะมีใครบ้างครับที่หวังจะเล่นอย่างเดียว อย่างน้อยมันก็ต้องมีอะไรมาเข้ากระเป๋าตังค์เราบ้างละแต่ถ้าหากเราตัดเรื่องธุรกิจออกไป Ragnarok Online ครับมันเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วในตัวมันเอง แต่เกมนี้ครับมันก็ได้ผ่านจุดที่ถอยกลับออกมาไม่ได้แล้ว ตอนนี้ทุกเซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกครับพบเจอกับปัญหานี้ และดูเหมือนทาง Gravity เองก็จะค่อยๆ หาวิธีมาอุดรอยรั่วนี้เหมือนกัน แต่ที่เรารู้ชัดแน่ๆเลยครับ ก็คือ Ragnarok Online ไม่ได้เป็นเกมเดิมเกมเดียว แบบที่เรารู้จักกันตลอด 20 ปีที่ผ่านมาครับ